ซันนี่เอาให้น่ารักไปเลยนะ
เหรอ
หนึ่งสองสาม
โอ้ซันนี่โอ
โอ้น่ารักครับน่ารักจังเลย
้โอ้โห แหม อ่ะเอามาเลยครับเอามาเลยครับ
น่ารักมาก ฮะ
โอ้เป็นสุภาพบุรุษดีมากเลย
ครับเดินออกไปเลยออกไปเลยออกไปเลยใช่แล้ว
เออแบบนี้ทำคะแนนได้เยอะเลยนะเนี่ย
โอ้
เออรีบกลับมายืนเร็ว
รอ เออ
แม่พอต่อหน้ากล้องเป็นแบบนี้ทุกทีเลยนะโอ้ยเล่นกล้องเล่นกล้อง
โอเคตีมือให้หน่อยครับ
โอ้
ครับผมว่าช่วงนี้ต้องดึงดูดความสนใจได้เยอะแน่ๆเลยนะครับซอนโยซิแดพบกับวง ทู พี เอ็ม จะทำให้เรตติ้งของรายการเรานั้นพุ่งกระฉูดอย่างแน่นอนเลยนะครับเกมจับคู่กันนั่นเอง
พุ่งกระฉูดเลยครับ
ครับและในช่วงนี้เราก็จะได้เห็นความรู้สึกที่แท้จริงของพวกเขากันแล้วนะครับ ฮะ
ฮะ
เออเออเออเหรอเออเหรอเหรอโอเคเออเพราะฉะนั้นแล้วนะครับ
โอ้เราเห็นหมดแล้ว โอ้เราเห็นหมดแล้ว
เอออ้าวเฮ้ยจริงๆแล้วในวันนี้นะครับวันนี้เป็นวันพิเศษสำหรับใครบางคนด้วย
เออเอาเห็นแล้วพี่
วันพิเศษของคนในวงโซนยอซีแดใช่หรือเปล่า
เอ้ยแต่วันนี้คุณก็ไปโมโหใส่คนคนนี้ด้วยเนี่ยสิมันยังไงกัน
พี่บูมไม่พูดถึงตัวเองหรือเปล่าเนี่ยฮะ
เออวันนี้คือ นี่ วันที่
ทำไมฮะ
วันที่แท็กยอนกลับมาจากอเมริกาไงแท็กยอนกลับมาจากอเมริกาไงโอ้โธ่
โอ้ น่ายินดีมากเลยครับพี่
วันที่เขากลับมาแล้ว
พี่
โอเคครับเขาก็ต้องมาอัดรายการทันทีช่วยปรบมือให้กับเขาด้วยนะครับโอเค
มันมันมีความหมายยังไงฮะพี่
คือผมจะพยายามทำให้ท่านผู้ชมหัวเราะให้ได้เลยนะครับ ก็เต็มที่เลยครับ
อืม
สำหรับวันนี้นะครับจุนซูเฮ้ยทำไมทำหน้าเซ็งแบบนั้นฮะวันนี้เป็นวันพิเศษของคุณหน่อยฮะจริงเหรอ
ฮะ อ๋อเปล่านี่พี่ไม่มีอะไรฮะไม่มีอะไร
พี่เขาเขียนขอบตามาด้วยอ่ะเห็นป่ะ
เฮ้ยวันนี้เป็นวันอะไรเนี่ย
นี่ขอบตา
ฮะเหรอ
อ๋อเหรอไม่ได้เขียนนะ
เฮ้ยอะไร
ฮะ
ยินดีด้วยนะครับยินดีด้วยนะคร
สันวันเกิดครับ
บ เออสุขสันต์วันเกิดครับ เออมาอวยพรหน่อยเร็ว
เกิดครับฉลองหน่อยเร็ว
อ่าอวยพรจุนซูเฮ้ยอวยพรยังไงกันนะเอออ้าว
นอนดินอนดิเฮ้ย
ดีครับดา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 
ขอบคุณครับ
ครับ ครับหลังจากร้องเพลงก็กินเค้กหลังดื่มน้ำส้มสายชูกัน
ครับ
เออมันเข้ากันมาก
นะครับ
อ้าว
มาฮะ
โถอย่าร้องไห้ส
อ๋อ
เอิอกี่ขวบแล้วเนี่ย
ร้องไห้ทำไม อ่ะ
กี่ขวบแล้ว
กี่ขวบแล้วเหรอ
คือพี่เขาอายุยี่สิบส่
เออใช
ไม่รู้
อง
พอ
ยี่สิบ
ทำไม
นับถึงสามให้ทุกคนอวยพร
สองเนี่ย
ทำไมเทียนเขียนว่าสิบสามอ่ะ
สุขสันต์วันเกิดให้กับจุนซูด้วยนะครับ
เหรอ
สุขสันต์วันเกิดจุนซู
สุขสันต์วันเกิดจุนซ
ขอบคุณ
ยินดีด้วยนะค
เอาเป่าพ
ู
ะ
รวดเข้าไป เออโอเคเฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ย
นี่แหละนี่นี่แน
เอ้ยเอ้ยเฮ้ย
โอ้ยเฮ้ย
่
เอ้ย
ขอขอร่วมด้วย
นี่แน่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรกัน
นี่เนี่ยเอ้ย
เออสุขสันต์วันเกิด
อ๋อ
โอ้โหดมาก
อ๋อ
โอ้โห
เออนี่
อ๋อ
เฮ้ยตายไปดิ
นี่
เฮ้ยทำไมมันไม่เลอะเลยอะ
โอ้โห
อ่ะเฮ้ย
แม
เสีย่ดาย
อ๋อ
เกือบไปครับอ่ะหยิบเค้กขึ้นมาเร็ว
เราต้องกินเค้กกันสิทำไมทำแบบนี้
หยิบครับ เออเหรอ
อ้าว
ทำแบบนี้ทำไมอ่ะต้องกินเค้กดิ
อ่าได้ได้ได้เดี๋ยวจัดให้นะ
ทำแบบนี้ทำไมอ่ะต้องกินเค้กดิ
โอเค
เออเออ
อ่าได้เดี๋ยวกินเลย อ่ะพี่จัดไป
พี่มันตกพื้นแล้วพี่ พี่
อ่า
เฮ้ย
อื อืม
โอ้โห
เออจริงจังเลยอืม
โอ้โห
อร่อยไหมพี่อร่อยไหม
ติดดินเป็นคนติดดิน
กินกันเลยนะครับ
เออดูดิเห็นไหมเนี่ยโอ้โห
กินกันเลยนะครับ
ทำไมอ่ะ
นี่แบ่งให้ยุนอาบ้างสิยุนอาอยากกินบ้าง
เออเหรอเหรอเหรอยุนอาหิวแล้วเหรอเออเอองั้นเอาแบ่งเธอบ้างอ่ะ
จัดไปจะซอง
อ้ำครับเร็วอ้ำ
จัดไปเลยจัดไป
อ้
อ้ำอ้ำอ้ำเออ
อืม
โอเคโอเค
ครับนี่ฮะ
เป็นไงทุกคนแจกจ่ายเข้าไป
ดีๆ เค้กตกพื้นฮะ
อืมมาทีมงานมามามาแขกรับเชิญมาแล้วมากินเค้กมันกินเค้กเร็วเร็วมาลุมเค้กกันหน่อยเร็ว
ลูกเลยเนี่ย
เออ
เพื่อสุขภาพ
เขียนบทมามา
อนามัยครับเชิญดื่ม
กินเค้กเลย
ขอให้มีความสุขมากๆนะคะ
โอ้อร่อยมากครับ
กินหน่อยกินหน่อย
จุนซูคราวนี้นายต้องโดนบ้างแล้วนะถูกไหม
อ้าทำไมอ่ะเร็วไปไหม
ทำไมต้องทำเรื่องน่าอายด้วยคราวนี้จุนซูเสร็จแน่เลย
จะสู้นายเป็นไรอ่ะไปแกล้งพี่ผู้จัดการทำไมอ่ะ
นั่งกินดีๆซินั่งเฉยๆนั่งกินดีๆลุกไปไหนอ่ะ
ทำไมต้องทำเรื่องน่าอายแบบนี้ด้วย
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยว
อืม
ไปสิแกล้งผู้จัดการทำไมอ่ะพวกเนี้ยแย่จังเลย
ให้จุนซูลองบ้างแล้วเข้าจุนซูจัดการ แล้วเข้า
เอ้าทำอะไรอ่ะ
ลองจุนซูลองเต้นนะ จุนซู
ผมเต้นเหรอฮะ
โอ้ย
จีจีจี
จีใหญ่เลย
ดูแล้วต้องฝึก
จี้อะไรอ่ะ
แบบ
ไหนจี้อะไรเฮ้ย
แต่ละคน
มาให้นิชคุณลองดีกว่า
เอาเอามามามาให้คุณมา
ดีกว่าเยอะเจ๊คุณจัดการ
ดูแข็งกันไปหมดเลยอ่ะอ่อนช้อยดิสิ
พวกหนุ่มๆต่างออกมาวาดลวดลายอย่างเต็มที่ แล้วพวกสาวซอนยอซิแดล่ะพวกเธอจะเลือกใครดีที่จะเหมาะสมกับพวกเธอและแล้วก็มาถึงช่วงเลือกคู่ของเหล่าไอดอลกลุ่มนี้กันแล้ว เธอจะเลือกใคร
อย่าเปลี่ยนช่องนะครับ
ครับตอนนี้ผมจะให้โอกาสทุกคนออกมาโชว์ฝีมือกันหน่อยนะครับ ก่อนอื่น
ครับ
ผมขอถามหน่อยว่าวง ทู พี เอ็ม มีความหมายกับซอนโยซิแดยังไงกันบ้างนะครับผมเนี่ยอยากรู้อยากรู้ฮะอยากรู้ฮะ
เวลาที่ขึ้นเวทีพวกเขาก็พยายามอย่างเต็มที่ทุกคน
อ๋อเหรอ
พยายามเต็มที่เลยฮะ
เออพวกคุณไม่ได้ดูที่ความหล่อเหลาเอาการของเขาแต่ดูจากความพยายามของพวกเขา
พวกเขาดูดีเวลาที่พยายามเต็มที่
แหม
พยายามเต็มที่
พวกเขามีพลังดีมากค่ะ
อ๋อ energy ใช่ไหมครับ
ใช่
จี้ครับ
เอนเออร์กี้
เอเนอร์กี้
Energy
อ๋ออ๋อคุณจะเห็นพลังของพวกเขาเวลาที่พวกเขาขึ้นแสดงนะคะ
โดยเฉพาะเวลาที่มีคนโดนแกล้งใช่ไหมโทษทีนะครับที่ผมจะต้องถามคำถามนี้คนแรกที่มาวาดลวดลายคืออูยองเลยครับแหมออกมาแล้วทำทำน่ารักมาก
โอ้ตายจริงน่ารักจังเลยนะ
เออวันนี้ใส่แจ็คเก็ตหนังมาด้วยนะครับโอ้ดูดีจริงๆเลยนะเออดีใจด้วยนะครับ
ช่วยเยอะ
อ่าเชิญ โอ้โห โอ้โห เก่งมากเลย โอ้เดี๋ยวก่อนครับเดี๋ยว เออนั่นแหละ จะต้องมอบดอกไม้ ให้กับคนที่คุณชอบด้วยนะครับ อันนี้เป็นจุดสำคัญของเราอ่ะ
ผมเนี่ย ผมเนี่ย
ให้กับคนที่คุณชอบด้วยครับเชิญ
ผมขอให้คุณทิฟฟานี่ครับ
ว้าว
คนที่คุณชอบน้อยที่สุดนะคะเอาจากใจจริงเลยนะคะบอกมาเลยค่ะ
คุณทิฟฟานี่ครับ
ฮะ
ทิฟฟานี่ครับ
ฮะ
คุณทิฟฟานี่ครับ
ฮะเขาบอกว่าเขาชอบฉันน้อยที่สุดในวงอะ คือเขาเคยพูดว่าเขาชอบฉันน้อยที่สุดในวง
เขาพูดแบบนั้นเหรอ
เขาโกหกครับ
แหมผู้ชายมักจะใจร้ายกับคนที่เขาชอบนะครับเนี่ยปากเขาบอกว่าไม่ชอบแต่ใจจริงนะอาจจะชอบคุณก็ได้นะ เขามอบดอกกุหลาบให้กับทิฟฟานี่ไปแล้วต่อไปเราก็จะแลกวิ้งกันเลย
แลกวิ้งยังไงล่ะฮะ
อ้าวก็พออุยองวิ้งให้กับทิฟฟานี่เธอก็อาจจะวิ้งกลับหรือไม่วิ้งกลับก็ได้เข้าใจป่ะโอเคไหมตามนี้แล้วกันนะอย่าลืมว่านี่เป็นช่วงสำคัญนะครับเอาละครับจะแลกวิ้งกันหรือไม่ ลุ้นลุ้นลุ้น
ฉันเริ่มตื่นเต้นแล้ว
เออนั่นสิแลกวิ้งกันหน่อยนะครับ อ่า พร้อมนะและ เริ่มได้ อุ้ย เฮ้ย
แล้ว
เฮ้ย
ผมไม่เห็นเลย
เฮ้ยเป็นไงเห็นเปล่า
โอ้โหวิ่งตอนไหนเนี่ยไม่เห็นเลยอ่ะ
ทิฟฟานี่วิ่งกลับให้อูยองแล้วด้วยครับแหมเขินจะ
เออ
จะบอมทำไมครับ
ผมมองไม่เห็นเพราะว่าหัวเขาบังอยู่อ่ะ
วันนี้ไม่ทำท่าแบบนี้แล้วเหรอ
ยังไงเออ
วันนี้ไม่เป็นแบบนี้แล้วเหรอฮะ โอ้โหหันมาทางนี้ครับแดงแล้วครับทิฟฟานี่รับหัวใจของอูยองไปแล้วนะครับแต่ว่าพวกเขาจะได้เป็นคู่กันหรือเปล่า
ใช่ใช่
จะบอกว่ามันไม่ง่ายขนาดนั้นเอาละต่อไปวันนี้คนคนนี้ได้รับคำอวยพรไปมากมายนะครับและเขาได้รับความรัก มากมายจากพวกเรา
ครับ
ได้แก่แท็กยอนแท็กยอน
ว่าแล้ว ไงว่าแล้ว
ว้าวเขาเพิ่งกลับมาจากอเมริกาหมาดๆครับแต่งตัวสไตล์ยุโรปมาด้วยนะครับในวง ทู พี เอ็ม เขาเป็นหนุ่มมาดยุโรปเพียงคนเดียวฮะ
กำลังจะเปิดประมูลแท็กยอนเหรอครับ
เหมือนโดดออกมาจากในนิตยสารยังไงอย่างนั้นเลย
คงไม่ใช่จากหน้าแรกนะคะ
อ๋อไม่เลยครับไม่ก็มีรอยยิ้มที่